สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีพิจิกนะคะ มาแล้วค่ะ คลิปรายเดือนนะคะ ในช่วง 15 มกราคมถึง 15 กุมภาพันธ์นะคะ คลิปนี้ก็จะเน้นดูลัคนาเป็นหลักเหมือนเดิมนะคะ ท่านใดไม่ทราบลัคนาก็อนุโลมดูแบบราศีได้นะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็จะหยิบไพ่ยิปซีทำนายดวงให้ แล้วก็ดูเรื่องของดวงดาวทางโหราศาสตร์ให้ด้วยนะคะ อันดับแรกเราไปหยิบไพ่ยิปซีคุณกันก่อนเลยนะคะ ลัคนาราศีพิจิกนะคะ หน้าไพ่ในช่วงเดือนนี้ดีนะคะ ค่อนข้างดีเลยนะคะ คือคนลัคนาราศีพิจิกนะคะ ไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่6ถ้วยนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสที่คุณจะกลับไปเจอเรื่องราวเก่าๆในอดีตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่าเพื่อนเก่าหรือว่าสถานที่เก่าๆที่คุณเคยไปนะคะ แต่ว่าการทำอะไรบางอย่างของคุณจะเต็มไปด้วย ความเลทความล่าช้า เพราะว่ามีไพ่เด็กถือดาบประกบหน้า เรียกว่าทำอะไรจะค่อนข้างมีความระแวดระวังค่ะในช่วงนี้สำหรับคนลัคนาราศีพิจิกนะคะ ในเรื่องของการงานระวังปัญหาในเรื่องของการนะคะ การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องของการงานนะคะ มีเกณฑ์นะคะ เพราะว่าขึ้นเป็นไพ่10ดาบในตำแหน่งการงานของคุณนะคะ ช่วงนี้สำหรับคนลัคนาพิจิกจะเปลี่ยนงานจะย้ายงานอย่าเพิ่งย้ายนะคะ ให้รอหลังวันที่ 30 เมษายน 2567 ไปก่อนนะคะ ถ้าใครจะเปลี่ยนงานย้ายงานนะ เพราะว่าช่วงนี้ดาวพฤหัสยังไม่ย้ายราศีนะคะ ให้คุณอดทนไปก่อนนะคะ หลัง 30 เมษายน 2567 ถ้าจะเปลี่ยนงานจะย้ายงานก็ค่อยไปเริ่มหลัง 30 เมษายนนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นดาวพฤหัสจะย้ายราศีไปเล็งลัคนาคุณนะคะ จะมีเกณฑ์ที่ดีกว่าในเรื่องของการสมัครงานการหางานนะคะ แล้วก็เรื่องของครอบครัวเรื่องของคนรักในช่วงนี้นะคะ ระวังคนในบ้านเจ็บป่วยไม่สบาย หรือว่าคนรักของคุณไม่สบายนะสำหรับคนพิจิกนะคะ ขึ้นไพ่10ดาบเลยนะคะ การงานช่วงนี้ก็ระวังการถูกหลอก ถูกโกง ถูกทรยศหักหลังจากเพื่อนร่วมงานนะว่าตำแหน่งเพื่อนของคุณเป็นไพ่เดวิลนะเนี่ยนะคะ ใครที่ร่วมหุ้นลงทุนกับเพื่อนในช่วงนี้ตรวจสอบดีๆนะคะ อาจจะมีปัญหาได้นะในช่วงนี้เรื่องเงินเงินทองทองให้ดูแลให้ดีนะ เพราะว่าดาวการเงินของคุณไปตกภพอรินะในช่วงนี้สำหรับคนลัคนาราศีพิจิกนะคะ ดูแลเรื่องของการเงินให้ดี ระวังเรื่องของ มิจฉาชีพนะระวังเรื่องของเอกสารสัญญาข้อผิดพลาดต่างๆด้วยนะในช่วงนี้สำหรับคนลัคนาพิจิกตรวจสอบให้ดีนะคะ ในช่วงวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะคะ ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณจะเสิร์ชนะคะ เดินเร็วนะเข้าสู่ราศีมังกรเป็นอุดเลยนะคะ ช่วงนั้นจะถือว่าเข้มแข็งนะคะ เข้มแข็งมากๆนะคะ ช่วงนั้นจะถือว่าดีนะคะสำหรับคนลัคนาพิจิกนะคะ ดาวประจำตัวเข้มแข็งมาตรฐานมหาอุดนะคะ ส่วนวันที่ 13 กุมภาพันธ์ดาวที่จะย้ายเข้าสู่ราศีกุม ซึ่งเป็นภพพันธุบ้านรถที่ดินของคุณนะคะ ก็ระวังคนในบ้านเจ็บป่วยไม่สบายหนึ่งแหละนะคะ ระวังเรื่องของบ้านรถที่ดินของคุณมีปัญหาได้ในช่วงนี้จะร้อนอกร้อนใจเกี่ยวกับเรื่องของ ครอบครัวเรื่องบ้านรถที่ดินของคุณนะสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกนะคะ ในส่วนเรื่องเงินเงินทองทองสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกนะคะ ยังต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ เพราะว่าดาวการเงินของคุณเข้าสู่ภพอริจะมีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เรียกว่าช่วงที่ดีของคุณจะต้องรอหลังวันที่ 30 เมษายน 2567 ทั้งเรื่องการงานเรื่องของการเงินนะ คนพิจิกนะคะ แต่ถ้าถามว่าช่วงนี้การเงินเป็นยังไงบ้างนะคะ ยังมีปัญหาอุปสรรคอยู่นะที่ผ่านมาก็มีแต่เรื่องของรายจ่ายนะคะ เอาไปจ่ายหนี้จ่ายสินเยอะสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกนะคะ อุปสรรคปัญหาของคุณก็คือเด็กถือเหรียญนะคะ ช่วงนี้เรียกว่า พยายามหารายได้พิเศษเสริมนิดนึงสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกนะคะ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของการเงินนะคะ ที่มันเป็นปัญหาอยู่นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของ รายได้พิเศษเสริมนะคะ โอกาสใหม่ๆในช่องทางการทำมาหากินนะสำหรับคนลัคนาราศีพิจิก ช่วงนี้ก็เรียกว่า ต้องขยันนิดนึงอะนะคะ ดาวการเงินไปตกภพอริมันจะมีรายจ่ายเยอะ มีหนี้สินเยอะนะคะสำหรับคนพิจิกนะคะ มีปัญหาเรื่องของการเงินนั่นแหละนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะดีขึ้นนะคะเดี๋ยวจะดีขึ้นหลังวันที่ 30 เมษายน 2567 ก็อดทนนะคะใจร่มๆใจเย็นๆนะช่วงนี้ก็หารายได้เสริมไปก่อนสำหรับใคร ที่มีปัญหาเรื่องของเงินเงินทองทองมีเรื่องปัญหาของหนี้สินนะคะสำหรับไพ่อนาคตขึ้นดีมากๆเลยนะคะ เป็นไพ่ The Empress นะคะ คนลัคนาพิจิกนะคะไพ่อนาคตขึ้นเป็นไพ่ The Empress นะคะ ก็ในอนาคตเนี่ยนะคะ เรียกว่าจะสุขสบายมากขึ้น บางคนบางท่านมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะคะ ย้ายกลับไปอยู่บ้านนะคะ หรือว่าไปทำงานที่บ้านก็ได้สำหรับคนลัคนาราศีพิจิกนะคะ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างของคนลัคนาพิจิกนะคะ จะต้องไปเปลี่ยนหลังวันที่ 30 เมษายน 2567 ถึงจะดีนะคะ ถ้าคุณมาเปลี่ยนเอาช่วงเดือนนี้นะคะ กุมภามีนาเงี้ยนะคะ มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าดาวพฤหัสยังไม่ส่งผลดีให้กับคุณนะคะ ต้องรอหลังวันที่ 30 เมษายน 2567 ช่วงนั้นดาวพฤหัสจะเล็งลัคนาคุณ จะทำให้คุณมีโชคมีลาภมากขึ้นนะคะ การเริ่มต้นลงทุนทำอะไรใหม่ๆ ก็ต้องไปเริ่มหลัง 30 เมษายน 2567 เช่นกันนะสำหรับคนพิจิกนะคะ ก็ ในส่วนของความรักความสัมพันธ์แม่หมอจะบอกว่ามีเกณฑ์ว่าจะเจอคู่นะคะ แต่ต้องหลังวันที่ 30 เมษายน 2567 นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าเป็นสถานะคนโสดนะคะ หลัง 30 เมษายนจะดีที่สุด ช่วงนั้นคุณจะเจอคู่แท้ คู่ที่ศีลเสมอกันนะคะ คู่ที่จริงใจเข้ามานะคะ แต่เนื่องจากดาวมฤตยูก็เล็งลัคนาคุณด้วยนะคะ ดังนั้นคนลัคนาพิจิกนะคะ อาจจะเป็นคนที่เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลนะคะ คนต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ มีเกณฑ์แบบนั้นสำหรับคนพิจิกนะคะ หรือคนที่ มีสายงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนะคะ เกี่ยวข้องกับ แพทย์พยาบาลแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะสำหรับคนพิจิกนะคะ เกณฑ์ความรักที่ดีสำหรับคนโสดก็จะเป็นช่วงหลัง 30 เมษายน 2567 นะคะ ถ้าช่วงนี้ยังไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ส่วนคนมีคู่มีแฟนนะคะ ก็ ช่วงนี้ระวังเรื่องของการทะเลาะขัดแย้งกันนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ก็ระวังนิดนึงนะคะ คนมีคู่มีแฟน คุณมีมฤตยูเล็งลัคนานะคะ ช่วงที่ผ่านมานะคะพฤหัสไม่ได้ส่งผลดีให้กับคุณเลยนะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์จะค่อนข้างมีปัญหาเยอะ ให้ระวังนิดนึงนะคะ มีปัญหาอะไรบ้าง 1. ถ้าแฟนไม่เจ็บป่วยไม่สบาย ก็มีเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ บางคนบางท่านอาจจะถึงกับเลิกรากันไปเลยก็มีนะคะ ช่วงที่ มฤตยูเล็งลัคนาคุณนะคะ เพราะว่ามฤตยูเนี่ยนะคะอยู่ภพปัตตนิของคุณนะคะ มันจะมีปัญหาได้นะคะ ดังนั้นแล้วก็ประคับประคองอย่าใช้อารมณ์สำหรับคนมีคู่มีแฟนนะคะ เดี๋ยวรอพฤหัสย้ายมาที่ราศีพฤษภนะคะ หลัง 30 เมษายน 2567 จะดีขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ของคนลัคนาพิจิกนะคะ แต่สำหรับเดือนนี้ก็ยังต้องประคับประคองอยู่นะคะ จะมีเรื่องให้ทะเลาะขัดแย้งกันนะคะ ระวังความขัดแย้งถึงขั้น เลิกราหย่าร้างกันนะคะ หรือ คนรักของเราจะเจ็บป่วยในช่วงนี้สำหรับคนพิจิกนะคะ ก็ต้องบอกแบบนี้นะคะ ในส่วนอื่นๆนะคะสำหรับไพ่อนาคตขึ้นดีมากๆนะคะ มีเกณฑ์จะตั้งท้องได้นะสำหรับคนลัคนาพิจิก ที่เป็นคนมีคู่มีแฟนนะคะเนี่ยนะคะ ขึ้นไพ่เอ็มเพสเนี่ยนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะตั้งท้องได้นะคะ ก็ระมัดระวังถ้าใครที่ยังไม่พร้อมนะคะ แต่ว่าแน่นอนว่าไพ่อนาคตมันขึ้นดีนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าจะสุขสบายนะคะ สบายกายมากขึ้น สบายใจมากขึ้น ยิ่งช่วงหลังพฤหัสบดีย้ายลัคนาแล้ว ย้ายราศีแล้วก็ยิ่งจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะคะสำหรับคนลัคนาพิจิกนะคะ แต่ช่วงนี้รู้สึกสภาพจิตใจไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ สภาพจิตใจเป็นไพ่เดอะมูนนะคะ มันมีความทุกข์อกทุกข์ใจ ความกังวลใจ ความหวาดกลัวภายในจิตใจนะคะ รวมทั้งความคิดเป็นไพ่Temperance นะคะ ก็เรียกว่า มีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ บางคนบางท่านอยากจะเดินทางไปท่องเที่ยว ริมน้ำริมทะเลพักตากอากาศเปลี่ยนบรรยากาศได้เหมือนกันนะคะ บางคนบางท่านก็อาจจะมีการ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรบางอย่างเกิดขึ้นสำหรับคนพิจิกนะคะ แต่สำหรับช่วงนี้นะคะสำหรับคนลัคนาพิจิกบรรดาดาวต่างๆก็เรียกว่าทยอยเข้าสู่ภพที่ดีแล้วนะคะอาทิตย์ก็เข้าสู่ภพพันธุนะคะ การงานบางอย่างของคุณจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับบ้านเรือนของคุณด้วยนะคะบางคนบางท่านนะคะอาจจะมีการเปิดกิจการทำงานอยู่ที่บ้านได้นะคะไพ่สรุปของคุณเป็นไพ่ราชินีถือถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่อนาคตของคุณขึ้นเป็นไพ่ The Empress นะคะมีเกณฑ์ว่าคุณจะเอาบ้านเป็นที่ทำงานได้หรือว่า มีการทำอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในส่วนของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของคุณนะคะ หรือกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านมากขึ้นเพราะว่ามันมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงสำหรับคนพิจิกนะคะแต่ถ้าคุณไปเปลี่ยนช่วงนี้คุณจะลำบากนะเพราะว่าดาวปุตตะของคุณมันก็เข้าภพอรินะคะแล้วก็ดาวการเงินของคุณก็เข้าภพอรินะคะ เหมือนถ้าเปลี่ยนตอนนี้จะต้องอดทนไปสักนู่นแหละถึงประมาณปลายเดือนเมษานะคะถึงจะดีขึ้นนะคะแม่หมอถึงบอกว่าถ้าคุณจะเปลี่ยนแปลงอะไรต้องไปรอหลัง30 เมษายนนะคะสำหรับคนพิจิกเนาะ ถึงจะดีนะคะ ในส่วนสังคมสิ่งแวดล้อมเพื่อนฝูงเนี่ยนะคะก็ระมัดระวังนิดนึง เพราะว่ามันขึ้นไพ่เดวิลนะคะ คนพิจิกนะคะถ้าคุณช่วงนี้คุณไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขก็ต้องระมัดระวังนะคะระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าบรรดาสิ่งแวดล้อมรอบข้างคุณนะมันจะเป็นไพ่เดวิลมันจะเหมือนกับบางคนบางท่าน ทำงานกลางคืนหรือว่าไปอยู่ในบรรดาสังคมที่เต็มไปด้วย ของมึนเมานะคะ หรือว่าอบายมุขต่างๆอันนี้ก็ต้องระวังรวมทั้งการคบเพื่อนคบฝูงในช่วงนี้นะคะ ระวังเพื่อนจะพาไปสู่อบายมุขต่างๆด้วยสำหรับคนลัคนาพิจิกนะคะ การลงทุนร่วมหุ้นอะไรในช่วงนี้ก็ไม่ดีนะคะระวังถูกหลอกถูกโกงสำหรับคนพิจิกนะคะ ว่าไพ่ขึ้นเป็นเดวิลนะคะ แต่แน่นอนนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ดาวประจำตัวของคุณนั้นจะเดินได้มาตรฐานเป็นมหาอุด จะเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้คนลัคนาราศีพิจิกก็มีเกณฑ์ของการเดินทางเข้าสังคมด้วยนะคะ แต่การเข้าสังคมของคุณเนี่ยนะคะก็ระวังการไปเกี่ยวข้องกับ อบายมุขต่างๆด้วยเหมือนกันมีเกณฑ์เจอเพื่อนเก่านะคะในช่วงนี้สำหรับ คนลัคนาพิจิกนะคะเพราะว่าไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่6ถ้วยนะคะคือการกลับไปสู่สิ่งเดิมๆสถานที่เดิมๆคนเดิมๆนะคะ แต่ว่าการกลับไปครั้งนี้ก็ระวังนิดนึงนะสำหรับคนพิจิกนะคะ ในส่วนของบุตรหลานบริวารล่ะดีไหมนะสำหรับคนลัคนาพิจิกนะคะ บุตรหลานบริวารยังเป็นปัญหาให้กับคุณอยู่นะสำหรับคนพิจิกเพราะว่าดาวปุตตะของคุณก็เข้าภพอรินะคะ จะเป็นยังไงบ้าง ระวังความเจ็บป่วยของลูกหลานของคุณนะคะ หรือว่าสัตว์เลี้ยงของคุณในช่วงนี้นะคะ และก็ระมัดระวังค่าใช้จ่ายที่เกิดจากบุตรหลานของคุณด้วยนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเสียเงินเสียทองในส่วนของบุตรหลานด้วยนะคะสำหรับภาพรวมของเดือนนี้สำหรับคนลัคนาพิจิกนะคะแม่หมอก็จะบอกว่า ถ้าเราทำอะไรอย่างมีสตินะคะ แล้วก็ไม่อยู่ในที่สุ่มเสี่ยงนะคะ ก็ไม่เกิดปัญหาสำหรับคนพิจิกนะคะ เพราะว่า ดูหน้าไพ่ดูมุมดาวแล้วมันกำลังขยับขึ้นดีนะ และช่วงเดือนกุมภาดาวประจำตัวเราเข้มแข็งนะคะ ดังนั้นก็มีแรงต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ แต่มันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะคะ ในเรื่องของครอบครัวนะคะ ช่วงนี้ก็ประคับประคองไปก่อนนะคะ ใครจะไปเริ่มทำอะไรก็ไปรอหลัง 30 เมษายน 2567 ถึงจะดีสำหรับคนพิจิกนะคะ แต่ไพ่มันขึ้นเหมือนมีเกณฑ์การอยู่บ้านเยอะนะสำหรับคนพิจิก หรือว่าไปทำอะไรอยู่ที่บ้านเยอะในรอบคำทำนายนี้นะคะ ใครที่ทำงานประจำจะหารายได้เสริมก็ได้นะคะ โดยเอาที่บ้านเป็นสถานที่ทำมาค้าขายก็ได้นะคะสำหรับคนพิจิกนะคะ แต่ว่าก็อย่าไปทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงผิดกฎหมายนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสของคุณยังอยู่ภพอริอยู่นะคะ ไม่งั้นก็จะเกิดปัญหาได้สำหรับคนพิจิกนะคะ แต่ถ้าใครที่ตกงานว่างงานในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องขยันหางานนิดนึงนะคะ ขยันหางานนิดนึง บางคนบางท่านอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานที่เกี่ยวข้องกับงานโรงพยาบาลนะคะ งานโรงพยาบาลงานที่เกี่ยวข้องกับความเจ็บป่วยของคนได้เหมือนกันนะคะ ก็ต้องบอกแบบนี้นะคะ ส่วนใครที่ทำมาค้าขายในช่วงนี้ก็ยังมีอุปสรรคปัญหาอยู่นะคะ ก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละเปราะสำหรับคนลัคนาพิจิกนะคะ การเริ่มต้นลงทุนทำอะไรใหม่ๆ มันยังติดขัดนะ มันยังไม่ 100% นะคะ ดังนั้นถ้าจะให้ดีนะคะ เรื่องเงินเงินทองทอง เรื่องของการงาน เรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาการเริ่มต้นลงทุนทำอะไรใหม่ๆ ต้องรอหลังวันที่ 30 เมษายนนะคะ แต่สำหรับรอบคำทำนายนี้ทิศทางมันกำลังเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะคะสำหรับคนพิจิก แต่หน้าไพ่เตือนว่า อย่าทำอะไรที่มันผิดกฎหมายหรือว่าสุ่มเสี่ยงนะคะ จะทำให้มีปัญหาได้นะคะ ถ้าใครที่ยังไม่พร้อมมีบุตรตั้งครรภ์ก็ระวังป้องกันให้ดีนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เทียมเพชรขึ้นเป็นไพ่อนาคตนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะตั้งครรภ์มีบุตรได้สำหรับคนพิจิกนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ก็ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้สำหรับคนพิจิกนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรงมีเงินมีทองค่ะ สวัสดีค่ะ